เอ้าแจ็คแล้วแม่เฮาไปอยู่ไส
โอ้แม่เพิ่นไปย่างเล่นนั่นท้ายบ้านไปหาหมู่
อืม
ให้ไปย่างเล่นอีหยังเอาไปถีบไว้บ้านพักคนชราพุ่น ไม่บอกว่าตัวเฮ็ดหยัง
เอ้าแจ็ค เงินได้ก็คือส่งมาให้ทุกเดือนเฮือนก็ให้สร้างให้แม่อยู่เป็นหยังคือเฮ็ดกับแม่จังซั่น
โอ้ยก็หลังๆมาความจำมันเสื่อมใหม่จักสิเฮ็ดจังไดขึ้นอยากไปทางไหนเพิ่นก็ไป อยากไปทางพู้นเพิ่นก็ไปข่อยนี่ไปนำแล้วนำอีกมันก็เมื่อยได้อ้ายมันลำบากเด้
แม่ผู้เดียวมึงมีปัญญาเบิ่งหมดเลยนี่บัดเมียมึงผู้เดียวคือจังใส่แต่ของแบรนด์เนมใส่แต่เงินแท้มึง
เจ้าว่าเป็น
ไปหาแม่มาเดี๋ยวมึงเจอกูแน่
มันคือตบไอ้จังซั่น
ฮัลโหลเวท มาหาในเวท ไป
เชิญครับ
กลับสำนักงานกลับสำนักงาน
ครับผมเชิญครับ
เอมีซอยอยู่บ่นอ ไปซื้อไผ่กันนะโอ้อยู่เว้ยเอ้าคนเคยอยู่เคยกินนำกันลองเบิ่งกันนะ
โอ้เป็นไงเนาะยอดบ้านผือเนาะคือตกต่ำกระดกกระเดียแต่เนาะ
อ้าวมีซอ
ตาบ่มีเอ้าพี่มิตรเป็นยังไง
โอ้หวัดดีหวัดดี
สบายดีอุ้ยบ่ได้พ้อกันดน
โอ้สำบายดี
เอาเสื้อนั่งก่อนเสื้อนั่งก่อนเสื้อนั่งก่อน
โอ้ อุดมสมบูรณ์ขึ้นเนาะทุกมื้อนี้เนาะ
มันก็ธรรมดาละไอ้เรื่องการงานการเงินมันก็ดีขึ้น
โอ้ยดี โอ้ดีใจนำดีใจนำโอ้ยดีดี
เป็นได้ไอ้
ฮะ
ทั้งเจ้าแห่งสีคักตัว แต่ว่า
โอ้
อันคือแต่งตัวจังสีมายามบ้านยามซองคือจังอันคือบ่สมฐานะแท้
มากกะว่าผ่านบ้านมีซ้อมารถก็เสียอยู่พู้น
เอา รถเสีย
รถเสีย
รถไม่ยังสิเสียเอาบ่ได้เอาปอร์เช่มาวะ
ก็เลยแวะหามีซ้อ บ่มีเด้
เอาขี่รถห้างมาบ่เดี๋ยวนี้แหม
ขึ้นเข้าไปเบิดแล้ว แม่นมันเสียอยู่พู้นทุ่งนา
เอาซะบ่อยู่นี่ถูกอีหลีบ่นี่แหม
ทางเขา เอ้า
ข่อยนึกว่าตั๋วข่อยเล่น
บ่ได้ตั๋วก็เดือดร้อนจึงได้แวะมาหา
แล้วตั้งใจมานี่สิมาหาข่อยมาเฮ็ดหยังนี่
โอ้มาว่าสิมาเว้าเรื่องอัน
อัน โอ้บ่ต้องเว้าบ่ต้องเว้าสิมายืมเงิน
ไปซ่อมรถฮะ แม่น
เจ้าโอ้ยเบิ่งสภาพแล้ว ยังสิบืนมาหาข่อยอยู่นะข่อยมีธุระเด้อเดี๋ยวข่อย
มัน
ไปงานก่อน
อ่ะได้
มีสายเข้าครับครับพี่เดี๋ยวผมกำลังไปเด้อเอาพอดีที่ธุระนิดนึงน้ำในก็อยู่ข้างใต้ตารางหากินเอาเองเด้อครับครับกำลังไปครับครับผมครับครับครับ
เอาสวัสดีครับน้ามิตรครับ
เอาสวัสดีครับสวัสดีครับ
เชิญนั่งครับเชิญนั่งนั่งก่อนครับ
โอ้
มาครับกินของกัน
กำลังกินข้าว พอดีเลยนี่โอ้หิวข้าวแต่เช้าบ่ได้กินข้าวเลยมื้อนี้
น้ามีเรื่องอีหยังครับมาที่มานี่ครับ
โอ้น้าก็ว่าอยากมาขอยืมเงินกับโหน่ง
อืม
นะพอได้ซื้อของไปฝากแม่แน่
ผมดูว่า
เพราะช่วงนี้น้าก็ลำบาก
เดี๋ยวผมเบิ่งก่อนนะครับ ผมมีอยู่2,000นะครับ ได้อยู่นะครับ
อืม ได้เอาไปก่อนก็ได้
แต่ใดก็ให้น้าไปก่อนนะครับน้ามีจังมาให้ผมเด้อ
อืม ได้
ครับ
เอาน้ำใจนี่ก็บ่ลืมน้าบ่ลืม
ครับผมก็คิดฮอดบุญคุณน้าที่ คอยช่วยเหลือผมนะครับ
เอาคันมีโอกาสก็สิได้พึ่งพาอาศัยกันอยู่ดอกเฮาก็ดี
ครับผม
เนาะ
เอากินข้าวกันครับ
เอา
จังว่ากันครับ
เอ้ามึงยังอยู่เด่น
เบิ่งกระเป๋า
บ่
งามบอ
มักใบใดล่ะ
มักสีนี้เลยสีดำลุยมักลุยอันนี้เลย
เอฟเลยเอฟเลยแล้วเนาะเอฟเลยเดี๋ยวเร็วมันสิบ่ทันเขาเอฟเลยเอฟเลย
300,000 โอ้ย โอเคเลยค่ะสีดำเนาะ
ได้เดี๋ยวไอ้จัดให้บ่ยากอีหล่ะ หวัดดีไอ้ ไปจังไดมาจังไดเดี๋ยวคือบ่เห็นตู้มาบอกมากล่าวก่อนสิมา
โทรศัพท์เสียก็เลยโทรบ่ได้
โอ
ก็เลย้
ย
ตั้งหน้าตั้งตามาเลย
เจ้ามีอายน้ำบอก
ไอ้ไงข่อยไอ้มิตรเพิ่นอยู่กรุงเทพเพิ่นขึ้นมายามบ้านเอาเสื้อนั่งนั่งนั่งก็ได้นั่งก่อนนั่งก่อนนั่งก่อน
ว้ายนางจังไดนางบ่ได้ดอกโซฟาเพิ่งซื้อมาใหม่มาสิเปื้อนเบิ่งแต่งโตแน่นั่งข้างล่างพุ่นนั่งลง
โอ้ยเจ้าก็ได้เนาะ
แต่งตัวขี้ลายคือหยังนี่เปื้อนกับเปื้อนสกปรก
เอ้าแจ็คและแม่เฮาไปอยู่ไส
โอ้แม่เพิ่นไปย่างเล่นนั่นท้ายบ้านไปหาหมู่
ให้ไปย่างเล่นอีหยังเอาไปถีบไว้บ้านพักคนชราพุ่น ให้บอกว่าตัวเฮ็ดหยัง
เอ้าแจ็ค เงินอ้ายก็คือส่งมาให้ทุกเดือนเฮือนก็ให้สร้างให้แม่อยู่เป็นหยังคือเฮ็ดกับแม่จังซั่น
โอ้ยก็หลังๆมาความจำมันเสื่อมใหม่จักสิเฮ็ดจังไดขึ้นจากไปทางไหนเพิ่นก็ไป อยากไปทางพู้นเพิ่นก็ไปข่อยนี่ไปนำแล้วนำอีกมันก็เมื่อยได้อ้ายมันลำบากเด้
แม่ผู้เดียวมึงมีปัญญาเบิ่งหมดเลยนี่
เจ้าบ่ไป
บัดเมียมึงผู้เดียวคือจังใส่แต่ของแบรนด์เนมใส่แต่เงินแท้มึง ไปหาแม่มาเดี๋ยวมึงเจอกูแน่
มันคือตบไอ้จังซั่น
ฮัลโหลเวท มาหาในเวท ไป
เชิญครับ
กลับสำนักงานกลับสำนักงาน
เป็นไงนะครับท่านประธานกลับมาบ้านสีหน้าสีตาคือทรงแบบบ่อันนั้นแท้บ่มีความสุขแท้ท่านประธาน
กลับมาบ้านก็จังได้ฮู้ใจคน น้ำจิตน้ำใจคนบางที่ก็โอ้เชื่อถือบ่ได้แต่ก็เอาดีแล้วละได้ฮู้ใจคน
ครับท่านประธาน
เนาะกลับไปออฟฟิศมีอยู่หมอหนึ่งเด้อที่มีน้ำใจนั่นคือหลานชาย จังได๋ก็ติดต่อหมอโหน่ง
โหน่งนะครับเนาะ
หาตำแหน่งแม่นหาตำแหน่งที่อันใดที่ว่าง หรือว่างานที่เหมาะสมให้ได้มีการมีงานทำ กลับไปฮอดสำนักงานเฮาแล้วก็ติดต่อกลับไปเด้อ
ได้ครับท่านประธาน
เดี๋ยวเอาเบอร์ หลานชายให้
ครับเดี๋ยวผมเช็ค
เป็นจังไดล่ะ
ครับ
ให้เลขาเวทไปเบิ่ง ตำแหน่งให้
ครับ
อยู่แผนกใดล่ะ
อยู่แผนกผู้จัดการครับ
โอ้ดีแล้วดีแล้ว
ขอบคุณนายหลายๆครับ
เอาไปเดี๋ยว
ขอบคุณหลายๆครับ
ไป ส่วนเลขาเวทไปกินข้าว
ครับผม
ข้างนอกไป ไปกินข้าวกันก่อน
เชิญเลยครับ
อ้ายข่อยนั่น แต่กี้นั่นเลาเฮ็ดธุรกิจระดับพันล้านอยู่กรุงเทพ บัดทีนี้มันช่วงโควิด ข่อยว่านั่น เลาอาจสิล้มละลายเลาถึงได้ดั้นด้นมาหาเราอยากให้เราช่วย
เอาเจ้าคือบ่เคยบอกว่าเจ้ามีอ้าย
ที่ข่อยบ่กล้าบอกเจ้าบ่บอกเจ้าน่ะก็คือแบบว่าข่อยอยากให้เจ้ารู้ว่าข่อยเป็นคนหาเงินผู้เดียวมาสร้างบ้านหลังนี้แล้วก็มาจุนเจือครอบครัวมาเบิ่งแม่นำ
เราบ่ซอยเราบ่ส่งเงินซอยแล้วเราสิเอาเงินไสมาใช้
เฮ้ย
เงินเราก็สิเบิดใช้ล่ะ
มันมาสิยากกระเป๋าเจ้าเอฟมา4-5ใบก็เอาไปขายติล่ะ
อ้ายขายจั่งใดของสะสมข่อยตอนนั้น
สวัสดีครับ บุญมาทีวีpsiช่อง 67 วันนี้ไปเกาะติดข่าวด่วนนะครับ ในเรื่องของการติดตามเบื้องลึกของมหาเศรษฐีหมื่นล้าน เจ้าของธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ ที่ได้ปลอมตัว
แม่นอ้ายเจ้าบ่หันไอ้แจ็คในโทรทัศน์อะนะ
กลับไปบ้านนะครับ แบบในลักษณะของคนจน
เอ้า
ซึ่งเป็นกระแสในโลกโซเชียลอยู่ในขณะนี้
ไอ้วิทย์ตัวนั้น
เดี๋ยวเราไปฟังเสียงสัมภาษณ์กันแบบสดๆกันเลยครับ ในเรื่องของการติดตามเบื้องลึกของมหาเศรษฐีหมื่นล้านเจ้าของธุรกิจอสังหาริมทรัพย์
ว้ายแล้วรวยเป็นเศรษฐีพันล้าน
โอ้ยบ่น่าเลยข่อย
ที่ได้ปลอมตัว กลับไปบ้านนะครับ
เฮาไปนำเลาปะเฮาไปหาเลา
แบบในลักษณะของคนจน ซึ่งเป็นกระแสในโลกโซ
ช่วงนี้เฮาก็แฮ่งบ่มีเงินใช้
ไปหาเราเฮ็ดหยัง
เอ้าเฮาก็ไปขอเงินเลาใช้ตัวเลารวยปานนั้นแหม
เจ้าด่าเล่าปานนั้นแต่โซฟาเจ้าก็บ่ให้นั่งเจ้าไล่เราไปนั่งลงอยู่พื้นเจ้ายังบากหน้าไปหาเราอยู่ว่ะจะไปแม่รถเจ้าไปผู้เดียวหรอกเขาบ่ไปนำเจ้าดอก
ข้อยไปผู้เดียวก็ได้ดอก
เจอเด้อเด้อเป็นจังไดเนาะ
วัน ไปเกาะติดข่าวด่วนนะครับ ในเรื่องของการติดตามเบื้องลึกของมหาเศรษฐีหมื่นล้าน
ทางพุ่นเนาะ เด้อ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  ฮะผู้ใดวะ เอ้าไอ้มีดตัวนั้น เอ้า เราแกล้งจนซื่อๆซั่นวะ
ในโลกโซเชียลอยู่ในขณะนี้ เดี๋ยวเราไปฟังเสียงสัมภาษณ์กันแบบสดๆกันเลยครับ
อุ้ยบ่น่าเลย โอ้ยเนาะอันเดี๋ยวโทรหา เอออันไอ้ เจ้าจำไอ้มีดได้อยู่บ่เออ
แค่อ้ายอยากขอเบิ่งแยงเจ้า ในวันที่เขาบ่สนใจคนดี แค่อ้าย